ไดนาสตี้อพาร์ตเมนต์เป็นอพาร์ตเมนต์สำหรับอยู่อาศัย อยู่ในทำเลทองติดถนนลาดพร้าวตั้งอยู่ระหว่างซอยลาดพร้าว 93 ถึง 93/1 สถานที่ใกล้เคียงกับไดนาสตี้เป็นสถานที่เศรษฐกิจ ออกจากไดนาสตี้มีศูนย์รถยนต์อีซูซุสถานที่เวชกรรมเสริมสวย ฟู้ดแลนด์เดินแค่ถึง 2 นาทีถึงสถานีรถไฟฟ้าสีเหลือง สถานีมหาดไทยอยู่หน้าฟู้ดแลนด์พอดี ส่วนฝั่งตรงข้ามไดนาสตี้มีแมคโดนัลล์มีโลตัสมีเบอร์เกอร์คิงอเมซอนคอฟฟี่ ไดนาสตี้บริการห้องพักห้องพัดลมห้องแอร์บริเวณรอบอาคารกว้างขวางเป็นที่จอดรถได้ถึง 40 คันจอดฟรี ราคาเริ่มต้นที่ 2,300 บาท ถึง 3,200 บาท บริการห้องพัดลมพร้อมเฟอร์นิเจอร์ 2,300 บาท ค่าประกัน 3,000 บาท ห้องแอร์พร้อมเฟอร์นิเจอร์ 3,200 บาท ค่าประกัน 4,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ 0853457150 หรือแอดไลน์ได้ที่ QR Code ที่หน้าจอได้เลยครับ